ดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับผมช่วงนี้ก็ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วทางภาคอีสานเนี่ยเริ่มหนาวแล้ว พอหนาวก็จะมีเรื่องของกากเชื้อรา ที่มักจะเกิดใน ฤดูหนาวซึ่งก็มีน้องๆหลายคนก็ ถามผมเข้ามาเยอะวิธีป้องกันแล้วก็วิธีรักษา ซึ่ง วิธีรักษาผมก็ได้แนะนำไปในหลายๆคลิปแล้ว เรื่องของการทำยาหรือว่าจะซื้อยาตลาด มีแบบทาส่วนมากจะเป็นแบบทาส่วนแบบกินเนี่ยผมก็ กำลังทดลองอยู่ทดลองอยู่ว่ามีตัวไหนกินแล้วดีแล้วก็ไม่ไม่ส่งผลต่อ ไก่ของเรา แต่ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการป้องกันป้องกันยังไงไม่ให้เขาเกิดซึ่งเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะค่อนข้างจะรักษายากแล้วก็เป็นปัญหากวนใจปัญหากวนใจเลยแหละเป็นปัญหาหลักที่ เพื่อนๆทุกคนที่เลี้ยงไก่เนี่ย จะเจอเกือบทุกคนผมเจอเกือบทุกคน ส่วนวิธีการป้องกันของผมก็ง่ายๆครับผมง่ายๆเลย หลังจากอาบน้ำไก่เสร็จ แบบนี้อาบน้ำไก่เสร็จปุ๊บผมก็จะใช้ตัวนี้ครับผม เป็นน้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมน้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆเลย ก็ ทาเลยครับผมผมจะทา ทาไปบริเวณใบหน้าไก่เราเลยนะครับผม ทาเข้าไปเลยหลังจากอาบน้ำเสร็จนะผมหลังจากอาบน้ำเสร็จ ช่วงนี้อากาศหนาวก็พยายามอย่าอย่าอาบน้ำให้ไก่เปียกเปียกมากนะครับผมอ่าลูบๆบางๆพอ เดี๋ยว ไก่จะป่วยได้ครับผมเนี่ย ใช้น้ำมันมะพร้าวทา ทาเข้าไปเลย ครับผม เป็นน้ำมันมะพร้าวตัวนี้น้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม ใช้กินก็ได้ครับผมกินก็ได้ ผมก็มาใช้ ทาเพื่อให้เขาเกิดความชุ่มชื่นไม่ให้เขาแห้งครับผมถ้าแห้งเนี่ยเชื้อรากากจะมาเลย ทาเข้าไป ทาทาตามขนขนก็จะมันเงาผมขนเขาจะมันเงา ทาเข้าไปเลยหรือใครจะใช้เป็นพวกน้ำมันมะกอกหรือว่าจะเป็นวาสลีนอะไรก็ได้ครับผมแต่ผมมีน้ำมันมะพร้าวผมก็ใช้น้ำมันมะพร้าวทาก็เป็นวิธีการป้องกันง่ายๆมาแนะนำน้องๆมือใหม่กันซึ่งคนเก่าๆเขาก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปเนาะแต่วิธีของผมก็ใช้น้ำมันมะพร้าวผมเมื่อเราทาเข้าไปปุ๊บ ผิวของไก่เขาจะมันมันเงาเลยผมมันจะออกมันเงา สวยเลยครับผมทาเข้าไปผิวเขาจะไม่แห้งง่ายๆผิวจะไม่แห้งผมเนี่ย หลังอาบน้ำเสร็จก็ทาไปเลย ใบหน้าเขาก็จะมันเงางามครับผมเนี่ย หน้าเขาก็จะไม่แห้งเขาก็จะชุ่มชื่นก็จะไม่เกิดเชื้อราแล้วก็ไม่เกิดกาก แล้วก็อีกหนึ่งตัวสำคัญก็คือ ตัวผ้าครับผมผ้าที่เราอาบน้ำไก่เนี่ย หลังเราหลังจากเราอาบน้ำไก่เสร็จให้ขยี้ทำความสะอาดนะผมขยี้ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปผึ่งแดดให้เขาแห้งครับผมถ้าถ้าเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ไปแขวนเลยในร่มในอะไรเงี้ยมันจะเกิดเชื้อราได้ครับผมมันจะเกิดเชื้อราเวลาเรามาอาบน้ำไก่มันก็จะทำให้เกิดเชื้อราเกิดกากที่ตัวไก่ก็ควรเอาไปผึ่งแดดนะผมก็ เป็นวิธีป้องกันง่ายๆเนาะป้องกันง่ายๆ ก็ลองไปทำตามกันดูครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ผมสวัสดีครับ